ฉีดวัคซีนอะไรบ้างอะคะที่ไปเกาหลีแล้วไม่ต้องกักตัว มาดามจะบอกว่าตอนนี้ก็คือมีแค่ 7 ตัวเท่านั้นนะคะในของประกาศออกมาจากสถานทูตเกาหลีนะคะถ้าอนาคตมีมากขึ้นเดี๋ยวมาดามจะมาอัปเดตอีกรอบนึงนะคะแต่ก่อนอื่นขอให้ทุกคนรู้ก่อนว่าแม้คุณฉีดวัคซีนครบนะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นการกักตัวนะคะมันได้เฉพาะผู้ที่ ตอนนี้คือไปเกาหลีต้องขอวีซ่าให้ผ่านก่อนค่ะวีซ่าไม่ผ่านนะคะคุณก็บินไปไม่ได้แม้คุณฉีดวัคซีนครบรู้ข้อนี้ก่อนนะคะและเงื่อนไขของผู้ที่วีซ่าผ่านนั้นจะได้รับสิทธิ์การยกเว้นในเรื่องของวัคซีนมันมีอยู่แค่3วีซ่าเท่านั้นนะคะณปัจจุบันนี้นะคะ1ก็คือวีซ่าที่ไปเยี่ยมเยือนนะคะโดยที่ต้องมีเอกสารหลักฐานว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรกับบุคคลที่ไปเยี่ยมมีเอกสารทางราชการเช่นแม่จะไปเยี่ยมลูกสาวต้องเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดกันจริงๆนะคะหรือภรรยาไปเยี่ยมสามีต้องมีใบสมรสทางกฎหมายนะคะและข้อต่อไปค่ะประเภทของวีซ่าที่ไปเล่าเรียนศึกษานะคะอันนี้ก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นการกักตัวถ้าฉีดครบนะคะและข้อสุดท้ายค่ะจะเป็นวีซ่าประเภทไปติดต่อ ราชการหน่วยงานของเกาหลีต่างๆนะคะอันนี้ก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นการกักตัวค่ะดังนั้นไม่ใช่ทุกคนนะคะแม้วีซ่าผ่านก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขอีกนะคะแล้วก็ต้องทำเรื่องอีกว่าจะขอยกเว้นการกักตัวโดยส่งเรื่องราวมาดามเคยไลฟ์ไปแล้วไปดูกันอีกรอบหนึ่งส่วนคราวนี้ค่ะมาดูกันว่าแล้ววัคซีนอะไรนะคะที่ประเทศเกาหลีรับรองนั้นตอนนี้นะคะมาดามอัดคลิปกรกฎาคมต้องย้ำนะคะเผื่ออนาคตเขาเพิ่มขึ้นนะคะมันก็จะว่ากันไปตามเรื่องของอนาคตปัจจุบันมี7ตัวนะคะเอาเป็นว่าเริ่มกันเลยค่ะตัวแรกเลยนะคะก็คือตัวไฟเซอร์ค่ะตัวที่2นะคะก็คือ Johnson & Johnson นะคะตัวที่3ก็คือตัวโมเดอร์นานะคะตัวที่4ก็คือแอสตราเซเนกานะคะตัวที่5ก็คือโควิดชัยนะคะตัวที่6ก็คือซิโนฟาร์มนะคะตัวสุดท้ายตัวที่7ก็คือซิโนแวคค่ะโอเคเดี๋ยวมาดามจะขึ้นข้อมูลให้ด้วยนะคะว่าคุณจะไปหาจากประกาศฉบับนี้ที่ไหนดังนั้นเมื่อฉีดวัคซีนครบโดสนะคะจะได้รับการกักตัวก็ต่อเมื่อต้องทำเรื่องยื่นส่งเรื่องขออีเมลกับทางสถานทูตอีกดังนั้นขั้นตอนก็ไม่ได้ง่ายและก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นการกักตัวต้องอยู่ในเงื่อนไขนี้เท่านั้นถ้าอนาคตนะคะเกาหลีมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีข้อมูลที่แบบ ได้ทุกวีซ่าสำหรับคนทั่วไปเดี๋ยวมาดามจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้นะคะยึดตามประกาศของเดือนกรกฎาคมปี 2021 ไปก่อนโอเคใครเห็นคลิปนี้ว่าเป็นประโยชน์แชร์เลยนะคะและใครไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะในช่องของ YouTube วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ